ดงพญาเย็น หนึ่งในดินแดนป่าอาถรรพ์ที่ยังมีเรื่องเล่า เล่าขานสืบต่อกันมาถึงสิ่งลี้ลับที่ว่า หากใครย่างกรายเข้าไปจะไม่อาจมีชีวิตรอดกลับออกมาได้ ผืนป่าดังกล่าวในปัจจุบันนี้คือดงพญาเย็น ที่ตั้งอยู่บริเวณเทือกเขาพนมดงรัก อยู่ในเขตจังหวัดบุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ และอุบลราชธานี แต่เดิมดงพญาเย็นถูกเรียกว่าดงพญาไฟ เป็นชื่อของป่าดงดิบที่อุดมไปด้วยสัตว์มากมาย รวมถึงสิ่งลี้ลับทำให้ดงพญาไฟกลายเป็นป่าอาถรรพ์ที่ขึ้นชื่อในเรื่องความอันตรายมาอย่างยาวนานในอดีต เป็นที่พรานจอมขมังเวทใช้เป็นที่ประลองวิชาว่าเอาชีวิตรอดมาได้อย่างปลอดภัยหรือไม่ แน่นอนว่าสำหรับคนทั่วไปไปป่าแห่งนี้ ยิ่งทวีคูณความอันตราย ความกว้างใหญ่ของป่าดงพญาไฟ กั้นกลางระหว่างภาคกลางกับภาคอีสานของประเทศไทย การจะเดินทางไปมาจึงยากลำบาก หลายชีวิตต้องสังเวยไปด้วยไข้ป่าสัตว์ร้าย จึงได้รับการขนานนามว่าดงพญาไฟ ก่อนที่พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5 ได้เสด็จพระราชดำเนิน เปิดการเดินรถไฟสายกรุงเทพนครราชสีมาเมื่อ พ.ศ. 2443 ขณะที่เสด็จกลับทางรถไฟผ่านดงพญาไฟทรงมีพระราชดำรัสให้เปลี่ยนชื่อดงพญาไฟเป็นดงพญาเย็น เพื่อความสิริมงคลและความร่มเย็นเป็นสุข
นี่ก็เป็นเรื่องส่วนหนึ่งของดงพญาไฟ หรือดงพญาเย็นนั่นเอง